รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หากจะมองย้อนกลับไปการพากย์เสียงหรือ dubbing ได้เกิดขึ้นมาช้านานในวงการภาพยนตร์ โดยจุดประสงค์ของการพากย์ในยุคแรก ๆ คือ การใส่เสียงให้ตัวละคร อันเนื่องมาจากข้อจำกัดที่กล้องไม่สามารถบันทึกเสียงของตัวละครในภาพยนตร์ได้ ก่อนที่เทคโนโลยีจะมีการพัฒนาขึ้นมาถึงจุดที่เราสามารถบันทึกเสียงไปพร้อม ๆ กับภาพได้ การพากย์ในยุคต่อมา จึงเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสารให้ตรงกับภาษาของท้องถิ่นนั้นๆ การพากย์จึงมีความสำคัญสำหรับคนที่ไม่เข้าใจภาษาดั้งเดิมของสื่อที่ได้รับ
ในปัจจุบันความสัมพันธ์ของการพากย์ก็ได้ถูกเปลี่ยนทิศทางมาที่การให้เสียงบรรยายซะเป็นส่วนมาก โดยในปัจจุบันการพากย์เกมนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเกม จนไปถึงการพากย์ในระหว่างการเล่น เสมือนผู้ได้รับชมได้เล่นเกมนั้นไปด้วย พร้อมเสียงบรรยายเพิ่มอรรถรสในการชม แต่การพากย์จะยังเป็นที่นิยมแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือจะสามารถต่อยอดเป็นอะไรได้อีก ขอเชิญพบกับคุณซันจากทีม Dreamcaster ที่จะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ LevelUp ครับ
เพราะเกมไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆค่ะ
ครับผมรายการของเราครับที่ผ่านมาครับ เราก็พยายามนำเสนอเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับในวงการเกมครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมผู้ผลิตเองทีมผู้ผลิตคนไทย
อืม ค่ะ
นักกีฬา e-sport รวมไปถึงอะไรหลาย ๆ อย่าง
ใช
ค่รับผมในวันนี้เราเลยอยากจะนำเสนออีกหนึ่งอาชีพที่เกี่ยวกับวงการเกมครับผม
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการพากย์เกมนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งการพากย์เกมนี้นะคะก็ถือว่ามีความสำคัญในธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมเกมเหมือนกันนะ เพราะการแข่งขันต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้นักพากย์เกมเนี่ยแหละมาเพิ่มสีสันให้กับการแข่งขันค่ะ
ใช่ ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยได้รับเกียรตินะครับผมจากคุณซันครับ เป็นผู้ก่อตั้งทีม
อืม
Dreamcaster นั่นเองครับผมน่าสนใจมากครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการพากย์เกมว่าพี่ๆเขาเนี่ยก่อตั้งบริษัทเขาเริ่มต้นกันยังไง แล้วรายได้มาจากไหน
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้มากนะครับ กับช่วงหน้ากับช่วง Talk Up นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ